นี่คือแอปหาเงินออนไลน์ที่ถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบฟรีๆและดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำช่องมาเลยแหละครับแต่ก่อนที่จะไปรู้ว่าแอปนี้คือแอปอะไรกัน เราจะมาจากกิจกรรมแจก TrueMoney Wallet ฟรีๆ100 บาทนะครับแบ่งเป็น 50 บาทให้กับ 2 ท่านผู้โชคดีกับวงล้อสุ่มมหาพลัยและรายชื่อพวกนี้นะครับมาจากผู้ชมที่กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดคอมเมนต์ในคลิปที่ผ่านๆมาไม่เป็นการเสียเวลาครับเราจะมาทำการสุ่ม 2 ท่านผู้โชคดีเอาไปคนละ50 wallet แบบฟรีๆ3 2 1 ไปเลยครับผู้โชคดีท่านแรกนะครับได้แก่ทำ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  เรียบร้อยละครับผู้โชคดีท่านแรกของเราได้แก่พี่ท่านนี้นะครับหากเห็นเป็นรายชื่อของท่านเนี่ยก็รีบมาเลยคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ส่วนใครที่ไม่ได้ไม่ต้องตกใจไปมาไม่ต้องเสียใจนะครับอยากร่วมกิจกรรมกับเราแบบนี้ง่ายๆเลยเพียงแค่กดไลค์กดคอมเมนต์นะแล้วก็กดติดตามเอาไว้และผู้โชคดีได้2ได้แก่นี่เลยล่ะครับผู้โชคดีท่านที่2ของเราในวันนี้นะฮะเอาเป็นว่า2ท่านนี้อย่าลืมมายืนยันสิทธิ์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับและหากใครที่อยากร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้กับเรากดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้และยังไม่พอคลิปนี้เรายังจะมีแจกอั่งเปา TrueMoney Wallet กันในท้ายคลิปด้วยดูให้จบไม่งั้นอดนะจ๊ะไป กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพยาตยาทั่วหลายเลยกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut สวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ตสุดหล่อเช่นเดิมแอปหาเงินออนไลน์ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำช่องมาเลยนะครับจะเป็นแอปไหนนั้นในวันนี้ต้องย้ำก่อนนะว่าเราไม่ได้รับเงินเพื่อมารีวิวแอปพลิเคชันที่เราจะรีวิวในวันนี้อย่างแน่นอนผมต้องเล่นเองทดลองเองและมั่นใจจริงๆนะครับว่าแอปนี้มันไม่หลอกลวงและไม่โกงเราจึงนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะเชื่อใจมั่นใจผมได้เลยนะครับไม่งั้นผมจะไม่เอาหน้าตัวเองมากล้าออกกล้องแบบนี้อย่างแน่นอนนะหลายๆท่านโดนหลอกกับแอปหาเงินเยอะมากๆเพราะฉะนั้นแล้วผมขอเป็นแค่ตัวกลางในการเสาะหาว่าแอปไหนปลอดภัยจะเจออยู่ในช่องเราแน่นอนนะครับผมเอาล่ะไม่เป็นการเสียเวลาและลาลีแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์ที่ดีที่สุดของผมในวันนี้ผมเชื่อว่า 50% ของคนติดตามในช่องเราเล่นมาแล้วและ จะชอบแอปนี้มากๆมันคือแอป นี่เลยครับผมฟันดราม่าหลายท่านเคยเห็นผมรีวิวซ้ำและย้ำบ่อยมากอย่างที่ผมเคยบอกไปเลยนะฮะว่าแอปไหนไม่หลอกลวงแอปไหนได้เงินจริงๆผมจะขออนุญาตรีวิวซ้ำไปเรื่อยๆเพื่อให้กับพี่ๆท่านใหม่เนี่ยจะได้รู้และไม่ต้องไปโดนหลอกกับแอปหลอกลวงต่างๆเนาะแอปนี้ดีอย่างไรแอปนี้มีให้ดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS และ Android เลยและแอปนี้มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 5 ล้านดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมมียอดรีวิว 4.7 ดาว 10,000 กว่ารีวิวตัวแอปพลิเคชันนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการดูละครสั้นซีรีส์สั้นจีนอะไรแบบนี้เคยถ่าย TikTok ไหมฮะแล้วเจอแบบว่าซีรีส์จีนสั้นละครจีนสั้นประธานลู่ประธานเฉินอะไรแบบนี้เราอ่ะอยากดูไปเรื่อยๆอุ้ยสุดท้ายเขาจะต้องให้เราเสียตังค์ดูแต่แอปนี้ฮะไม่ต้องเสียตังค์และยังได้เงินฟรีอีกด้วยล่ะครับผมแอปพลิเคชันนี้จะน่าเล่นขนาดไหนนะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยนะฮะเราจะดูกันแบบ real ๆเลยนะนี่เอาแบบว่าเกี่ยวข้องล่าสุดแบบล่าสุดเลยนะเมื่อวันที่ 22 เดือน 8 นะฮะ 2025 น่าจะก่อนเราลงคลิปประมาณวันหรือ 2 วันเองเท่านั้นนะ คนอื่นผมไม่รู้ยังไงนะ แต่สำหรับผมให้ 5 ดาวเลย ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ พอแต้มครบแล้วลองแลกเงินดู เอาได้เงินจริงๆ และเงินเข้าเร็วมากนะฮะ สุดยอดฮะ อยากให้พัฒนาแอปดีๆแบบนี้ตลอดไป แอปดีแบบนี้ไม่หลอกลวงประชาชนสุดยอดครับขอบอกและผมจะดูแต่คอมเมนต์นะฮะที่ไม่ใช่คอมเมนต์แบบบอทหรือคอมเมนต์มานะ สังเกตดีๆ ถ้าพวกนั้นเนี่ยจะเป็นสแปมแล้วเหมือน translate มานะครับอะอะไรแบบนี้ พี่ทิชาบอกว่าแย่มากๆ เงินไม่ได้เลยเสียเวลาสุดๆนะใครที่จะมาเล่นบอกไว้ก่อนแย่สุดแย่มากบอกก่อนนะว่าเรารีวิวทุกคอมเมนต์เลย บางท่านเนี่ยมาถามผมเฮ้ยผมเงินไปแล้ว2วัน 3 วันก็แล้วทำไมมันไม่เข้า ต้องบอกกันนะครับว่าแอปนี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการคือ T บวก 5 ก็คือ today เนี่ยบวก 5 วันนะครับไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์และไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ1สัปดาห์ในการ1ยอดเข้านั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ถอนให้นะ แอปนี้ดีมากๆครับละครไม่มีพากย์ไทยใช้คะแนนอย่างเยอะถึงเงินได้ ตรงนี้นะครับละครเนี่ยอาจจะไม่มีพากย์ไทยแต่เขามีซับไทยให้นะฮะส่วนการเงินเนี่ยใช้แต้มเยอะจริงๆครับอย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นแอปหาเงินแบบสายฟรีไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนไม่จำเป็นต้องลงทุนเพราะมันไม่มีลงทุนอยู่แล้วนะครับและเราแค่ดูซีรีส์ละครสั้นไปเรื่อยๆเชื่อเถอะนะครับว่าปกติถ้าใครเข้าไปดูได้หนึ่งเรื่องเนี่ยจะติดงอมแงมแล้วดูจนจบแน่นอนแล้วในแอปเนี่ยมี 50-60 ตอนเลยนะสำหรับเรื่องนึงเนี่ยดูฟรีครับและเรายังเก็บเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นได้เอาเป็นว่าเราดูรีวิวประมาณนี้นะครับยังไม่พอหรอกเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในแอปดีกว่า let's go และตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแอปฟันดาม่าหากใครเข้ามาใหม่หรือดาวน์โหลดมาเป็นครั้งแรกเนี่ยจำเป็นจะต้องสมัครหรือล็อกอินก่อนนะ ผมแนะนำอย่างนี้ฟังนะครับผมไม่แนะนำให้สมัครด้วย Gmail ส่วนตัวไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้สมัครด้วย Facebook ส่วนตัวนะ ผมแนะนำให้สร้าง Gmail ขึ้นมาใหม่เลย และเอา Gmail นี้นะครับมาไว้เฉพาะการเล่นแอปหาเงินออนไลน์โดยเฉพาะนะถึงแม้จะเป็นผู้พัฒนาที่น่าเชื่อถือแต่เราก็ควร safety first ไว้ก่อนถูกไหมล่ะครับประมาณนี้เมื่อใครทำการล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยจะเข้ามาในหน้าต่างหน้าแรกคือหน้านี้นะฮะให้ดูด้านล่างจะมีเมนูด้วยกันทั้งหมด 5 เมนู หน้าหลักแนะนำคำเชิญโปรดทราบและของฉันนะครับหน้าการหลักๆของเราก็คือหน้าแรกเลย จะเห็นว่านี่เป็นงานท่วงทำนองแห่งความรักพันในระวังหลวงอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีนี่แนะนำช็อตยอดนิยมแมวน้อยซุกซนของประธานเฉิงโอ้ยน่ารักแกผมเชื่อเลยนะแอปนี้ต่อให้ไม่ได้หลายท่านก็คงชอบเพราะว่าสามารถดูละครสั้นจีนฟรี ไม่ต้องไปรอแบบต้องกดซื้อในองค์ในแอปไม่ใช่เนาะโอ้นะดูไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขามีแนะนำเยอะแยะมากมายก็คือวิธีแรกเลยให้เรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับละครสั้นซีรีส์จีนที่เราอยากดู หลังจากนั้นเขาจะมีวงล้อให้เก็บเหรียญไปเรื่อยๆซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าสามารถเก็บสะสมไปได้เลยนะก็ลองเปรียบเทียบง่ายๆถ้าปกติเราจะต้องไปนั่งดูในแอปแล้วก็ไปเสียเงินให้แอปเนาะแล้วก็ดูให้ครบ60 ตอนแต่ถ้าเราดูในนี้เนาะเราดูครบ 60 ตอนแบบฟรีแถมยังเก็บเหรียญแล้วแลกเป็นเงินได้ด้วยถูกไหมฮะมันคุ้มอ่ะผมพูดตรงๆนะแล้วหลายท่านชอบมากๆนะครับและวิธีที่ 2 จะเห็นเหรียญที่ลอยๆอยู่ตุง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 ให้เรากดไปหนึ่งทีและนี่แหละครับเราก็จะได้เหรียญหรือคะแนนเพิ่มนั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้มากถ้าหากใครอยากได้คะแนนเพิ่มดูโฆษณาครับผมและวิธีการหาแบบที่ 3 ก็คือด้านซ้ายบนจะมีถุงเงินแบบนี้ให้เราแตะไป ได้เลย และเขาจะเข้ามาตรงนี้นะครับ จะเป็นภารกิจรายวันภารกิจต่างๆ เราสามารถกดเช็คอินนะครับ รับเหรียญฟรีได้ รวมถึงมีภารกิจอื่นๆ เราก็สามารถไปดูได้แต่ผมแนะนำก่อนว่าให้ดูที่เป็นภารกิจที่น่าทำแล้วก็ไม่เสี่ยงเกินไปนะครับ ประมาณนี้ ส่วนต่อมาคือคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ บอกก่อนว่าแอปนี้สามารถเชิญเพื่อนได้แต่ย้ำเลยนะครับ ใครดูผมรีวิวมาโดยตลอดผมไม่ได้มารีวิวแอปพวกนี้เพื่อจะมาเน้นเชิญเพื่อน หรือท่านผู้ชมจะต้องมาใส่โค้ดผมไม่บังคับกันนะครับผมเราไม่ได้บังคับกันเลย แต่หากใครอย่างที่บอกไปอยากสนับสนุนผมนะครับก็สามารถใส่โค้ดที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเต็มที่ได้เลยเนาะผมก็จะนำรายได้จากตรงนี้แหละครับจากการเชิญเพื่อนนำมาสร้างอั่งเปานะครับแจกคืนท่านผู้ชมกลับไป หรือเหมือนต้นคลิปที่เราหมุนวงล้ออย่างเงี้ยนะครับแจกกันคลิปนึงก็ไม่ต่ำกว่า100ถึง200 บาทอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าผมแทบไม่ได้เอาเข้าตัวเองเลยนะ ได้ก็นำมาแจกท่านผู้ชมต่อหลายท่านรู้ดีนะครับเราไม่โกหกกันอยู่แล้ว เมนูถัดไปคือเมนูที่ 2คำว่าแนะนำนะครับหากเราไม่รู้ว่าจะดูละครสั้นจีนอะไร หรือไม่รู้ว่าจะดูเรื่องไหน เรากดคำว่าแนะนำได้เลย ก็จะมีตัวอย่างแต่ละเรื่องนะครับให้เราสามารถไปรับชมกันได้นั่นแหละคำเชิญเราก็ดูไปแล้วครับว่าโปรดทราบเนี่ยก็คือหน้ารายการโปรดของเราชอบเรื่องไหนก็เมมเอาไว้ในรายการโปรดแค่นั้นเอง อันต่อมาคือคำว่าของฉันหลักๆ เลื่อนลงมาด้านล่างครับแล้วมันจะมีคำว่าใส่รหัสเชิญนี่แหละฮะตรงนี้บอกก่อนนะว่าหากใครใส่รหัสเชิญที่ขึ้นตามหน้าจอนะครับผมก็สามารถรับไปได้เลย 30,000 คะแนนแบบฟรีๆแต่ไม่จำเป็นไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องใส่โค้ดผม สามารถใส่โค้ดของพี่ๆที่มาคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเต็มที่เลยเราไม่บังคับกันนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปว่าหากใครอยากสนับสนุนผมก็ขอบคุณมากจริงๆผมก็จะนำรายได้จากตัวนี้นะครับนำมาคืนให้กับท่านผู้ชมอย่างเหมือนเดิม เราพูดกันแบบความจริงอยู่แล้วนะครับจริงใจเสมอมานะครับอีกหนึ่งเมนูสำคัญที่หลายท่านอยากดูคือคำว่าไทยจะเมื่อเรากดเข้ามานะครับตรงนี้จะเห็นว่าผมมีคะแนนอยู่ 920,000 แต้มตีเป็นประมาณเงินประมาณ 30 กว่าบาทนะครับ โดยมีแลกขั้นต่ำนะครับผมคือ 10 วอลเล็ตหรือ 10 บาทนั่นเอง จะใช้ประมาณ 250,000 แต้มเราประมาณกันได้เลยว่า 250,000 แต้มเท่ากับ 10 บาท เพราะฉะนั้น 25,000 แต้มจะเท่ากับ 1 บาทนั่นเอง ถามว่าเยอะไหมเยอะมากๆนะครับ แต่อย่างที่บอกไปเนาะว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับการดูซีรีส์ละครสั้นจีนกับแอปอื่น หรือว่าไปดูใน TikTok เองเนี่ย พวกนั้นเราดูเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเงินดูบ้างหรือความไม่คมชัดอะไรแบบนี้ แถมบางทีเนี่ยดูไม่ครบจบตอนหรอก แต่ในนี้เขามีให้ครบเลยนะฮะรวมถึงเรายังสะสมเหรียญแล้วแลกเป็นเงินได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่แนะนำมากจริงๆ และแอปนี้เนี่ยอยู่ในค่ายที่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Funmatch นะครับโหในพวกแคชชีนแอปหาเงินที่อยู่กันมามากกว่า 2-3 ปีตั้งแต่ 2021 2022 เนี่ยค่ายนี้จ่ายจริงแล้วยังจ่ายตลอดอยู่นะครับผมอ่ะแล้วก็วิธีการก็ง่ายมากเมื่อเรากดนะครับนี่ปุ๊บให้เรากดตกลงหรือเห็นด้วยได้เลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับวิธีการนะง่ายๆเลยจะมีอย่างนี้ 3 ช่องเห็นไหมช่องแรกผมแนะนำให้ทำการใส่นะครับเป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษที่ผูกกับเบอร์ True Money Wallet ของเราเอาไว้นะครับไม่ต้องใส่นามสกุลย้ำว่าไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้ใส่แค่ชื่อจริงในภาษาอังกฤษ หลังจากนั้น 2 ช่องล่างนะครับช่อง 2 กับช่อง 3 ใส่เป็นเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไป แล้วก็จะมีหลายท่านที่สงสัยว่าถ้าเรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปจะเป็นอันตรายไหม จะน่ากลัวหรือเปล่าจะโดนมิจฉาชีพหลอกไหมผมบอกอย่างนี้เลยนะครับแอปของค่ายนี้ผมกล้าพูดเลยเล่นมา 2-3 ปีแล้วนะครับค่ายนี้จริงรวมถึงผมลองทดลองเล่นนะครับมา 2-3 account เนี่ยก็ยังไม่เคยเกิดปัญหาเกิดขึ้นเลยนะครับและผมได้ทำการตรวจสอบและสแกนไวรัสของแอปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาปลอดภัยได้ใจอย่างแน่นอนแหละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับสำหรับแอปหาเงินออนไลน์นะครับในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจพี่ๆไม่มากก็น้อยนะยังไงก็แล้วแต่ผมจะยกตัวนี้แอปนี้นะป้าเป็นแอปที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาเลยนะครับเพราะหนึ่งเนี่ยเราดูซีรีส์สั้นละครจีนฟรีถ้าเปรียบเทียบกับไปดูที่อื่นเนี่ยคือเราอาจจะต้องเสียตังค์เนาะแล้วก็อาจจะดูแบบภาพไม่คมชัดแต่เนี่ยต่อให้ไม่มีพากย์ไทยแต่ว่ามีซับไทยให้แทบทุกเรื่องเลยรวมถึงเรายังสามารถเก็บสะสมเหรียญเพื่อแลกเป็นเงินได้แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเลือกที่จะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ผมไม่ได้มาบังคับให้ท่านผู้ชมต้องเล่นและไม่ได้มาบังคับให้ท่านผู้ชมต้องใส่โค้ดของผมนะครับใส่โค้ดท่านใดก็ได้เนาะเพราะสุดท้ายแล้วผมก็เพียงแค่ขอเป็นตัวกลางนะครับในการหาแอปว่าแอปนี้ปลอดภัยหรือเปล่าถ้าปลอดภัยผมจึงหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแต่ถ้าหากไม่ปลอดภัยผมจะไม่รีวิวเด็ดขาดท่านผู้ชมจะไม่โดนหลอกแน่นอนถ้าเจอหน้าผมมารีวิวแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วหากใครนะครับอยากร่วมกิจกรรมแบบต้นคลิปที่เป็นหมุนวงล้อแจกไปเลยฟรีๆ50 wallet ให้กับท่านผู้ชมเนาะง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมกดไลค์กดคอมเมนต์และกดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมอื่นๆรวมถึงหากใครที่ไม่ทันหมุนวงล้อตอนต้นคลิปเรามีแจกเปาถุงมือเลแบบนี้ให้ด้วยละครับโอ้โหเป็นไงถุงมือเลนะร้อนมือร้อนมือเลยโดยวิธีการแจกง่ายๆเลยผมจะทำการสร้างลิงก์อั่งเปาแบบนี้ขึ้นมา1ซองหลังจากนั้นเราจะมาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว 45 นาทีด้วยกันละฮะโดยปกติเราจะลงคลิปนะครับทุกวันเลยเวลา 2 ทุ่มตรงนะโดยถ้าคลิปนี้ลงตอน 2 ทุ่มตรงเราจะนำลิงก์อั่งเปามาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ตอน 2 ทุ่ม 45 นาทีแหละครับอาจจะไม่ได้เยอะมากสำหรับลิงก์อั่งเปานะครับแต่ว่าก็เป็นการถัวเฉลี่ยกันไปนะและสามารถมารับได้ทุกวันเลยครับสำหรับวันนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาติชมได้เลยนะครับเต็มที่ได้เลยนะผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะตัวเองจุ๊บๆ